นิยายเรื่องเล่าสั้นเรื่อง ครั้งแรกกับปู่ เอาจนหมดแรง สวัสดีค่ะ หนูมีชื่อว่าหยกค่ะ บ้านของหนูนั้นอยู่แถวๆบ้านนอกนี่แหละค่ะ หนูนั้นพักอาศัยอยู่ที่บ้านกับแม่เพียงสองคน ที่บ้านของหนูมีอาชีพเย็บเสื้อผ้าโหลค่ะ แม่จะคอยไปเอาเสื้อผ้าที่ตัวตลาดมาให้เย็บอยู่เสมอๆ ฐานะทางบ้านของหนูก็ไม่ค่อยจะดีมากนัก หนูก็เลยไม่ได้เรียนจบสูงๆ หนูเรียนจบแค่ชั้นม.ปลายค่ะ เพราะว่าแม่ไม่มีเงินส่งหนูเรียนแล้ว หนูก็เลยต้องออกโรงเรียนมาช่วยแม่เย็บผ้าค่ะ พ่อของหนูนั้นได้แยกทางกับแม่ของหนูไปตั้งแต่หนูยังเด็กๆ และหนูพอที่จะจำความได้นั้น ก็มาอยู่กับแม่แล้วค่ะ หนูรู้เพียงแต่ว่าฐานะทางบ้านพ่อของหนูรวยมากๆเลยค่ะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรถึงทำให้แม่กับพ่อนั้นได้แยกทางกัน และหนูก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ หนูจึงไม่กล้าถามแม่ หนูรู้แต่เพียงว่าบ้านพ่อของหนูอยู่ในตัวเมืองค่ะ หนูก็เลยยังแอบคิดในใจว่าอยากจะไปหาพ่อสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่หนูก็ไม่มั่นใจว่าจะจำหน้าของพ่อได้ไหม เพราะรูปที่แม่เคยถ่ายคู่กับพ่อของหนูนั้น มันก็เป็นรูปตั้งแต่พ่อกับแม่ยังสาวยังหนุ่ม แต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน จนตอนนี้หนูมีอายุจะครบ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ หนูก็เลยต้องหาโอกาสที่จะไปหาพ่อเอง และวันนี้ในขณะที่หนูกำลังนั่งช่วยแม่เย็บผ้าอยู่นั้น ก็ได้มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาที่บ้าน พอหนูเห็นว่ามีคนลงมาจากรถ เขาเดินมาที่แม่ของหนู แล้วก็ยื่นแผ่นกระดาษอะไรบางอย่างให้กับแม่ แล้วเขาก็พูดคุยกับแม่สักพักหนึ่ง แล้วก็มองมาทางหนู พร้อมกับรอยยิ้ม ก่อนที่จะเดินขึ้นรถกลับไป แม่ก็เลยถือกระดาษแผ่นนั้นเข้ามาอ่าน หนูจึงถามแม่ว่า ใครเหรอแม่ แล้วเขามาทำอะไรอะแม่ แม่ถึงได้ดูแล้ว มองหน้าของหนูไปด้วยนะแม่ แม่จึงบอกว่า คนนั้นเขาเป็นทนายของปู่ของหยกน่ะ เขาเอาแผ่นกระดาษที่เกี่ยวกับมรดกมาให้แม่อ่าน เมื่อแม่อ่านดูแล้วก็พบว่าปู่ของหยกจะยกสมบัติให้บางอย่างน่ะ หนูรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็บอกแม่ว่า อะไรนะแม่ สมบัติเหรอ แล้วเยอะไหมอะแม่ หนูได้เท่าไหร่เหรอ หนูตื่นเต้นจังเลยอะค่ะแม่ แม่จึงบอกว่า ระดับปู่ของหยกแล้ว มันเยอะแน่นอน แต่เขาก็ยังดีนะ ที่ยังนึกถึงหลานบ้าง ถึงได้แบ่งเอาไว้ให้น่ะ แต่ในแผ่นกระดาษของเขา เขาบอกว่า อยากให้หยกไปดูแลปู่ด้วยน่ะ หนูก็เลยตอบมาว่า ทำไมต้องให้หนูไปดูแลด้วยล่ะคะ ถ้าปู่เงินเยอะจริงๆ ทำไมไม่จ้างคนมาดูแลล่ะแม่ แม่จึงบอกว่า เขาก็คงอยากจะอยู่กับหลานบ้างล่ะ เพราะตอนที่แม่ออกจากบ้านของปู่มา ตอนนั้นหยกยังเล็กๆอยู่เลย และดูเหมือนว่าปู่เขาจะรักหยกเอามากๆเลยด้วย หนูก็เลย ถามคำถามที่มันค้างคาอยู่ภายในใจของหนูกับแม่ว่า จริงๆหนูก็อยากจะถามแม่มานานแล้วนะคะว่า บ้านของพ่อก็รวย แล้วทำไมแม่ถึงได้แยกทางกับพ่อล่ะคะ หรือว่าพ่อเป็นคนเจ้าชู้เหรอคะแม่ แม่ถึงได้ออกมาน่ะ แม่ก็เลยตอบมาว่า เปล่าหรอกหยก มันไม่ใช่เรื่องนั้น พ่อของหยกน่ะเป็นคนดีนะ แล้วก็รักครอบครัวมากๆ แต่ปู่ของหยกน่ะสิ เป็นคนเจ้าชู้ ตอนนั้นน่ะ แม่กำลังจะทำอาหารอยู่ในครัว จู่ๆปู่ของหยกก็เดินมาข้างหลังแม่ แล้วก็พยายามจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับแม่น่ะ แม่ก็เลยรีบออกมาจากครัว แล้วก็ไปเล่าให้พ่อของหยกฟัง แต่พ่อของหยกเขาไม่เชื่อน่ะ คิดว่าแม่ใส่ร้ายปู่ของหยก แล้วแม่ก็โดนพ่อของหยกต่อว่าต่างๆนานา แม่ก็เลยทนไม่ไหว แล้วก็ขอแยกตัวออกมาอยู่นั่นแหละ แล้วหยกถ้าจะไปบ้านปู่แล้วก็ เดี๋ยวแม่จะไปส่งให้ก็ได้ แต่แม่จะไม่เข้าไปนะ ปล่อยให้หยกเข้าไปคนเดียว แต่หยกต้องระวังตัวให้ดีนะ เผื่อว่าปู่ของหยกอาจจะทำอะไรหยกก็ได้นะ หยกกำลังเป็นสาวๆ สวยๆแบบนี้ด้วยน่ะ หนูก็เลยตอบไปว่า โธ่แม่ หนูเป็นหลานของปู่ ปู่คงไม่ทำอะไรหนูหรอกมั้ง แม่จึงบอกว่า มันแน่ซะที่ไหนล่ะ ปู่ของหยกเนี่ย ขอบอกเลย เจ้าชู้ตัวพ่อเลยนะ หนูจึงบอกว่า เอางั้นก็ได้จ้ะแม่ เดี๋ยวหนูจะไปดูแลปู่สักระยะหนึ่ง เพื่อหวังว่าจะเอาเงินทองของปู่ที่ยกให้หนู เอามาเลี้ยงดูแม่ ได้อย่างสบายๆยังไงล่ะแม่ แม่อยู่บ้านคนเดียวก็ดูแลตัวเองดีๆนะแม่ แล้วแม่ก็ยิ้มให้หนูก่อนที่จะบอกให้หนูไปเก็บเสื้อผ้า เพื่อที่จะไปบ้านของปู่ เมื่อหนูไปถึงบ้านของปู่นั้นก็พบว่ามันเป็นบ้านหลังใหญ่เอามากๆ หนูก็ไม่คิดว่าปู่จะรวยขนาดนี้ แล้วแม่ก็ส่งหนูที่ประตูรั้วบ้านปู่ก่อนที่จะขับรถกลับไปเลย แล้วหนูก็กดกิ่งที่หน้าบ้านไปสองครั้ง พอสักพักก็มีผู้หญิงวัยกลางคน วิ่งมาที่รั้วบ้านแล้วถามหนูเลยว่า มาหาใครเหรอคะแม่หนู หน้าตาไม่คุ้นเลยอะ หนูจึงแนะนำตัวไปว่า หนูมีชื่อว่าหยกค่ะ หนูได้รับแผ่นกระดาษที่มีคนเอาไปให้ หนูก็เลยจะมาหาปู่นะคะ ผู้หญิงคนนั้นตกใจแล้วบอกว่า อ๋อ คุณหนูหยกนี่เอง เข้ามาก่อนค่ะ คุณท่านกำลังรอคุณหนูหยกอยู่พอดีเลย เมื่อหนูได้ยินที่ผู้หญิงคนนั้นเรียกหนู มันทำให้หนูขนลุกเอามากๆเลยค่ะ ไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาใช้คำพูดแบบนี้กับหนู แล้วหนูก็เดินเข้าไปภายในบ้าน ก็พบว่าข้าวของแต่ละอย่าง มีแต่สวยๆและแพงๆทั้งนั้น แล้วก็มีเสียงผู้ชายแก่ๆพูดว่า โอ้ นั่นหลานหยกเองเหรอ เข้ามาใกล้ๆปู่หน่อยสิ ปู่คิดถึงหลานเอามากๆเลยเนี่ย หนูก็เลยหันไปตามเสียง ก็พบว่ามีผู้ชายแก่ๆ นั่งอยู่ตรงโซฟาอันแสนหรู หนูก็เลยรู้ได้ทันทีเลยว่า เป็นปู่ของหนูแน่ๆ หนูก็เลยเดินไปทักทาย สวัสดีค่ะปู่ ปู่ใช่ไหมคะเนี่ย หนูก็ไม่เคยเห็นหน้าเสียด้วยสิคะ ปู่ก็เลยบอกว่า ใช่แล้วจ้ะ หลานรักของปู่ นี่คือปู่ของหยกเองแหละ ไม่เจอกันหลายปี หลานของปู่นี่โตเป็นสาว แถมน่ารักอีกนะเนี่ย หนูก็เลยถามปู่ไปว่า แล้วพ่อของหนูล่ะคะ ไปไหนล่ะคะปู่ หนูอยากจะเจอพ่อของหนูเหมือนกันนะคะ ปู่จึงบอกว่า อ๋อ พ่อของหยกไปอยู่ต่างประเทศน่ะ เขาได้เมียเป็นคนต่างชาติ ปู่ก็เลยต้องอยู่บ้านเพียงคนเดียว เหงาจะแย่อยู่แล้ว ปู่ก็เลยอยากจะอยู่กับหลานของปู่ ให้ชื่นใจซะหน่อยน่ะ หนูก็เลยถามปู่ไปว่า แล้วปู่อ่ะจะอยู่คนเดียวได้ยังไงล่ะคะ หนูอ่ะยังเห็นมีผู้หญิงมาเปิดประตูรั้วบ้านให้หนูอยู่เลยค่ะ ปู่จึงบอกว่า มันไม่เหมือนกันหรอกโยก อันนั้นน่ะมันคนใช้ จะให้ปู่มาพูดเล่นพูดหัวล้อเล่นได้ยังไงกันล่ะ งั้นป่ะ เดี๋ยวปู่จะพาไปดูห้องนอนของเรานะ ปู่ให้คนจัดเอาไว้ให้แล้วล่ะ แล้วหนูก็เดินตามปู่ไป เมื่อหนูไปถึงห้องนอนของหนู หนูก็เลยพบว่ามันช่างสวยงามแล้วก็กว้างขวางมากๆ ภายในใจของหนูอยากให้แม่มาอยู่ด้วยจังเลย แต่แม่คงไม่อยากมาแน่นอน หนูไม่อยากจะสบายเพียงคนเดียวหรอกค่ะ หนูก็หันไปถามปู่ว่า นี่ปู่ แม่ของหนูอยู่คนเดียวน่ะ หนูจะเอาแม่มาอยู่ด้วยได้ไหมคะ ปู่ก็เลยบอกว่า ปู่เชื่อว่าแม่ของหนูคงไม่อยากมาหรอก เอาเถอะเอาเถอะหยกพักผ่อนได้ตามสบายเลยนะ ถ้าต้องการอะไรก็บอกปู่ได้ เดี๋ยวปู่จัดให้เอง เมื่อปู่พูดเสร็จก็เดินลงไปชั้นล่าง แล้วหนูก็เอาเสื้อผ้าเข้าไปเก็บในห้อง แล้วหนูก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของปู่อย่างปกติ หนูก็แอบส่งเงินเอาไปให้แม่ได้ใช้อยู่บ่อยครั้ง เงินที่หนูได้มานั้น มันเป็นเงินที่ปู่ให้หนูได้ใช้นั่นเอง ซึ่งมันเป็นเงินเยอะมากๆ แต่หนูก็เอาให้แม่ทั้งหมด เพราะหนูอยู่ที่นี่หนูก็สบายดีอยู่แล้ว อยากได้อะไรก็ได้ อยากกินอะไรก็ได้กิน แต่การที่หนูแอบส่งเงินให้แม่นั้น ปู่ไม่รู้นะคะ เพราะหนูรู้ว่าแม่กับปู่นั้นไม่ถูกกัน จนอยู่มาวันหนึ่ง มันเป็นช่วงมืดๆ หนูนั้นกำลังจะเข้านอน แล้วก็มีคนเดินมาเคาะประตูที่ห้องนอนของหนู หนูก็เดินไปเปิดประตูก็พบว่าเป็นปู่นั่นเอง หนูก็เลยถามปู่ไปว่า มีอะไรเหรอคะปู่ เดินมาหาหนูซะดึกดื่นเชียว ปู่จึงบอกว่า ปู่ขอเข้าไปนั่งคุยในห้องของหยกหน่อยสิ ปู่มีอะไรจะคุยด้วยหน่อยน่ะ หนูก็เลยให้ปู่เข้ามาในห้อง แล้วปู่ก็เดินไปนั่งตรงที่นอนของหนู หนูจึงเอ่ยถามไปว่า มีอะไรเหรอคะปู่ ปู่พูดมาได้เลยค่ะ หนูพร้อมที่จะฟังแล้ว ปู่ก็เลยบอกว่า ปู่รู้นะ ว่าหยกน่ะ แอบเอาเงินที่ปู่ให้ เอาไปให้แม่ของหยกทั้งหมดเลยนะ หนูได้ยินแล้วก็ตกใจค่ะ แล้วบอกว่า ปู่รู้ได้ยังไงคะ หนูไม่เคยบอกปู่ หรือใครๆในบ้านนี้เลยนะคะเนี่ย ปู่จึงบอกว่า เอาเถอะน่า ปู่รู้ก็แล้วกันน่ะ ซึ่งเรื่องนี้ปู่เองก็รับไม่ได้หรอกนะ แต่ก็เข้าใจว่าหยกนั้นรักแม่ของหยกเหมือนกัน แต่ปู่ก็มีข้อเสนอดีๆนะ เอามาเสนอให้หยกด้วยนะ ไม่รู้ว่าหยกนั้นจะยินดีที่จะทำไหม เพื่อที่จะแลกกับเงินแล้วก็บ้านหลังนี้น่ะ หนูก็เลยถามปู่ว่า อะไรล่ะคะปู่ ทั้งเงินทั้งบ้านเลยเหรอ ว่าแต่เงินเนี่ยมันเท่าไหร่เหรอปู่ ปู่จึงบอกว่า ก็ทั้งหมดที่ปู่มีอยู่นั่นแหละ แต่หยกจะได้ก็ต่อเมื่อปู่นั้นไม่อยู่แล้วนะ และปู่เองก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่ปีหรอก หนูก็ทำหน้าตกใจในข้อเสนออันแปลกๆของปู่ แล้วก็ถามปู่ว่า งั้นปู่ก็ว่ามาสิคะ จะให้หนูทำอะไรเหรอคะ หนูก็ยอมหมดแหละค่ะ ปู่จึงบอกว่า งั้นหยกก็มาทำให้ปู่มีความสุขทีสิ แล้วหยกจะได้ในสิ่งที่หยกต้องการนะ หนูก็เลยถามปู่ว่า อะไรนะคะปู่ นี่หนูเป็นหลานของปู่นะคะ และอีกอย่างปู่ก็แก่ขนาดนี้แล้ว มันยังไหวอยู่เหรอคะเนี่ย ตรงนั้นน่ะ ปู่จึงบอกว่า ไหวหรือไม่ไหว ขอปู่ได้ลองสักครั้งก็ยังดี ส่วนเรื่องหลานปู่ไม่ถือหรอก ว่าไงว่าไง หยกทำได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ได้ก็อดทั้งหมดนะ หนูก็เลยไม่รอช้าเพื่อความสบายของหนูและแม่ในอนาคต หนูก็เลยเดินไปที่ปู่ แล้วก็ทำการเล่นกับปู่ให้สาแก่ใจเลยค่ะ จนปู่ต้องบอกว่า เบาๆหน่อยสิหยก ปู่ตั้งตัวไม่ทันเลย หยกนี่ทำเก่งจริงๆกันนะ หนูก็เลยทำไปอีกค่ะ ทำจนให้ปู่นั้นไม่กล้ามาขอทำแบบนี้กับหนูอีกเลย หนูจัดให้ปู่แทบจะเดินไม่ไหว ก่อนที่ปู่จะบอกว่า มันเก่งจริงๆนะ หลานของปู่เนี่ย ปู่มีความสุขมากๆเลย งั้นปู่ขอตัวไปนอนก่อนนะ เมื่อปู่เดินออกไป หนูก็มานอนพักค่ะ พอรุ่งเช้านั้น ปู่ของหนูก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างน่าประหลาดใจมาก เพราะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าปู่จะไปไวขนาดนี้ หนูก็เลยไม่กล้าบอกใครค่ะว่าเมื่อคืนนี้หนูเล่นมากไปหน่อย เมื่องานของปู่จบลงแล้ว หนูก็เลยกลายเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ หนูก็เลยไปรับแม่มาอยู่ด้วย และหนูเองก็ไม่ได้บอกแม่ ในเรื่องนั้นหรอกค่ะ แล้วก็เก็บมันเอาไว้ในใจคนเดียวตลอดมาเลยค่ะ